สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจ้าฉลาม นี่เจ้าหมา อันนี้ เจ้าเพนกวินครับ เพนกวินเต้นโชว์หน่อยแล้ว เจ้าอีกัวน่ายักษ์ โอ้โห เดิน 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 เจ้าทีเร็กซ์ มีหมา หมา ซุปเปอร์ฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่วิ่งบนดีกว่าครับ วิ่งป่าหญ้ากันดีกว่าครับ นี่หมา หมาม่วง หมาม่วง หมู ไดโนเสาร์ นี่ คิงคอง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย